ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ทอล์กโชว์ซึ่งภูมิใจมากในวันนี้ของ Today Show เพราะว่าเป็นทอล์กโชว์เกี่ยวกับละครเรื่องซึ่งผมเองส่วนตัวมีความรู้สึกว่า ผมจะได้ดูละครแบบนี้อีกเมื่อไหร่หนอละครที่ลงทุนขนาดนี้ละครที่ต้องเนียบขนาดนี้และเป็นละครตอนต่อจากละครดังมากๆนั่นคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วกลายมาเป็นดวงใจเทวพรหมมันเป็นความยากมากนะฮะท่านผู้ชมในสมัยนี้ที่จะทำเรื่องราวแบบนี้ได้อีกไม่ว่าจะเป็นคอสตูมไม่ว่าจะเป็นสถานที่การเวลาวิธีพูดวิธีเยื้องย่างทุกอย่างต้องจัดสรรหมดและทุกอย่างที่พูดมาใช้ตังค์ทั้งสิ้น ในโลกที่ยุคมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีวี ต้องใช้เงินขนาดนี้ยากจริงๆอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูความตั้งใจของผู้จัดและผู้สร้างที่ได้ทำละครเรื่องนี้มาชุดนี้ขึ้นมาคือดวงใจเทวพรหม ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นผู้หญิงนำผมเองเลยอุปโลกเลยว่าดวงใจเทวพรหมนี่ผมต้องเอานางเอกมาหมดเลย5คน และผมโชคดีจริงๆเป็นบุญของรายการที่เขามีคิวว่างพร้อมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะได้พบกับนางเอกทั้งหมดของดวงใจเทวพรหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จีน่าญดาอุ้มมิ้นและก็พีพีนะครับขอบคุณมากทั้ง5คนที่มาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณเช่น
ก็
ค่ะ
กัน
เป็นคำถามแรกที่อยากถามจริงนะที่หนูได้เล่นละครเรื่องนี้จีน่าคิดยังไง
คือเอาจริงๆ คือตอนแรกที่รู้ว่าจะได้เล่นละครชุดเนี้ยค่ะ คือดีใจมากๆ เพราะอย่างที่บอกคือเราทันซีรีส์เราทันละครชุด
ใช่
คุณชายกัน
สุภาพบุรุษ
ใช่สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
จุฑาเทพ
คือกลับบ้านมายังไงก็ต้องดู
แล้วดูแล้วถามจริงอินไหมซึ้งไหม
อินค่ะ
มันเป็นละครที่ดูแล้วนะแบบเฮ้ย
คือแบบ
มันมีโลกอย่างนี้อยู่เหรอ
ใช่ มีผู้ชายสุภาพบุรุษแบบนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งเราได้มาเล่นรู้สึกดีใจมาก
ดีใจค่ะ
เห็นไหมยดาล่ะคะ
ดีใจมากๆ
ตอนนั้นหนูจำได้ว่าหนูยังเป็นเด็กอยู่ป.6 อยู่เลยค่ะ แล้วก็เราก็ชื่นชมที่แบบว่าได้ดูละครใช่ค่ะ
พระเอก รับความจริงมาเลยว่าดูพระเอกเป็นหลักรับมาเลยยดา
ก็พี่เจมส์จิเขาหล่อจริง
นั่นไง นั่นไงใช่ไหม
ๆค่ะ ไม่มีภาพอยู่ในหัวเลยค่ะ ว่าเราจะได้ไปอยู่ในจอแบบนั้นค่ะ
แล้วในที่สุดเราได้มาเล่นตอนต่อจากเขาด้วยเป็นความภูมิใจเหมือนกัน
ที่สุดเลยค่ะ
นะฮะมาที่อุ้ม
ค่ะก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอุ้มก็เป็นหนึ่งในแฟนละครสุภาพบุรุษ
หนึ่งในป .6 หรือเปล่า
<laughs> ตอนนั้นอาจจะโตขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> จำความได้แล้วก็ตอนนั้นเป็นแฟนละครของเรื่องพี่เจมส์มาค่ะ
อ๋อโตหน่อยหนึ่งแล้วนะ ครับ
ใช่เรื่องคุณชายรณพีแล้วก็แบบไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้มาเล่นคู่กับรุ่นลูกของพี่เจมส์มาพอดีเลย
เป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยครับมิ้นท์ล่ะครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกกดดันนิดนึงเพราะว่าคือแฟนละครเยอะมากของจุฑาเทพแล้วก็มีคนที่ตั้งตารอดวงใจเทวพรหมเยอะมากค่ะ
ถูกกดดันนะถ้าเคยรู้ว่า สุภาพบุรุษจุฑาไทยเขาดังขนาดไหนอ่ะแล้วมาพวกเราถ้ามาเล่นต่อแล้วเขายี้นี่อ้วกแตกเลยนะอ้วกแตกเลยนะพีพีล่ะคะ
ค่ะก็ดีใจค่ะ ก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณช่อง 3 แล้วก็ผู้จัดที่ให้โอกาสหนูได้มาเล่นเป็นตัวชีวันในละครเรื่องพรชีวันค่ะ ก็ ดีใจมากไม่คิดว่าละครที่เราเคยดูอยู่ณวันนี้เราจะได้มาเล่นเป็นภาคต่อของเขาค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ นั่นคือความรู้สึกของทั้ง5ท่านที่ได้เล่นละครเรื่องนี้เอาเรื่องย่อใครจะเล่าได้บ้างเรื่องเดี๋ยวย่อๆเลยใครคนไหน
ค่ะ ค่ะ เอาย่อสั้นๆสั้นๆค่ะจบค่ะอ๋อไม่ใช่
ย่อย่อโอเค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  โอ้โหเด็กนะ ครับ
ค่ะก็ในเรื่องหนูเรื่องแรกค่ะคุณอาเรื่องลออจันทร์ค่ะเป็นสะใภ้ใหญ่ค่ะ
สภาใหญ่แล้วอจันยังไง
ค่ะก็ลออจันทร์เป็นสาวปารีเซียงค่ะคุณอาคือเป็นสาวแบบว่า
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสต้องพูดแบบบองชูอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนมาที่ประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะมา ทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จค่ะ
อ๋อแต่ไม่บอกภารกิจโอเคโอเค
ก็ ยังค่ะยังค่ะ
เราต้องพูดทั้งฝรั่งเศสต้องพูดทั้งเยอรมัน
ใช่ค่ะต้องพูดฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษค่ะแล้วก็ต้องมีเรียนแบบว่าศิลปะการป้องกันตัวด้วย
ต้องเล่นกับ CG
ต้องเล่นกับ CG ค่ะ
ต้องเข้าป่า
ต้องเข้าป่าค่ะ
ต้องเล่นศิลปะป้องกันตัวด้วย
สุดๆค่ะ
ทำไมไม่ลาออกไปเลยล่ะครับ
<laughs> เรียกว่าครบรสค่ะคุณอา
นั่นน่ะสิครบรถขนาดแล้วคุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมปกติ
โอ้ไม่ได้ค่ะคุณอาภาษาอังกฤษก็แทบจะแย่เลยค่ะ <laughs> แต่ว่าคือตอนที่พี่แต้วเล่นนะคะพี่แต้วเขาเล่นไว้ดีมากๆแล้วก็เป็นมีมที่แบบดังมากๆค่ะเนี่ยแหละค่ะกดดันหนูสุดๆ
ไม่ได้เลย เลย จริงๆใช่ กดดันดิกดดัน
<laughs> ใช่ค่ะ
แม้ ถ้าต้องมาต่อแต้วไงก็กดดันนะ
โอ้สุดๆค่ะ
กดดันอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วแต่ว่าที่กดดันมากๆไปกว่านั้นอีกคือพระเอกของคุณคือ
พี่กลัฟ คณาวุฒิค่ะ
โอ้โห
คนดังเลยค่ะคนนี้
เขาดังไหมเนี่ย
สุดๆค่ะ
แฟนคลับเขาเยอะไหมเนี่ย
สุดๆค่ะคุณอา
เขาจะหมั่นไส้หนูไหมเนี่ยมาเป็นแฟนพี่กลัฟเนี่ย
โอ้ ในละครค่ะ
อย่าเลย เอาในละครในละครในละครเท่านั้นเล่นกันเข้าขากันได้ดีไหมครับ
นะ ช่วงแรกๆจะมีแบบเกรงนิดหน่อยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราก็แบบเห็นพี่เขาดังมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดูแบบเข้าถึงยากอะไรอย่างงี้แต่พอมาเข้าซีนด้วยกันนะคะด้วยความที่อายุไม่ได้ห่างกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบมีมุกตลกอะไรที่มันแบบคุยกันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เป็นคนโบบาอยู่แล้วพี่กับก็โบบาอยู่แล้วไม่หยิ่งเลยค่ะ
เขาไม่หยิ่ง เขาไม่เลยนะฮะเพราะจริงๆเขาสบายๆวันนี้ก็เป็นคู่แรกที่เราจะได้ดูกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตัวหนู ประทับใจฉากไหนบ้าง
โหประทับใจหลายฉากมากๆค่ะเพราะว่าลออจันทร์เป็นละครที่ครบรสมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็น
เขารับพวกเธอเลยนะเพราะว่าเขาครบรถมากเลยนะ
<laughs> เรื่องอื่นก็ครบรสค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> เป็นละครที่ครบรสแล้วก็เหมือนได้เป็นการท้าทายตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งในการเล่นละครค่ะ
ครับ
ดีมากๆค่ะ
ติดตามชมกันได้อย่างแน่นอนสบายใจได้
ใช่ค่ะ
มาที่หนูบ้างญดา
ครับ
เรื่องนี้ แทบจะไม่เห็นผมหนูเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะหนูใส่หมวกทั้งเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย
คือคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจแบบถอดหมวกมาแล้วจะหัวล้านหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ
เพราะอะไร
มันเป็นเพราะว่าตัวละครเนี่ยเขามีปม
เธอคือขวัญฤทัยนะ
หนูคือขวัญฤทัยค่ะ
แต่เธอใส่หมวกทั้งเรื่องนะ
ใช่ค่ะ ในเรื่องเขาเรียกหนูว่าไอ้ไทยอย่างนี้ค่ะ หนูเพราะว่าแต่งตัวเป็นเด็กทอมทอมพอดีว่าคุณแม่เนี่ยเขามีปมไม่อยากมีลูกสาวค่ะ ก็เลยได้กลายเป็นลูกชาย
เป็นทอมฮะ
ของคุณแม่
อ๋อลูกชายเลี้ยงเป็นลูกชายเลย
ใช่ค่ะ
ให้เป็นทอมทอม
ใช่ค่ะ
แต่ใจมันรักจะเป็นหญิงนะท่านผู้ชมยังไงมันหนีพระเอกไม่พ้นนั่นเป็นไงเรื่องเราเป็นไงบ้าง
เรื่องของหนูมันจะเป็นแนวแบบ มันจะเป็นแนวที่เวลาเข้ากับพระเอกหรือว่าพระนางอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะมีความแบบ กัด
อ๋
ต่อยถีบอย่างนี้เลยค่ะ
อ อุ้ยตายหน้าเหมาะกับเธอเลย
ฮะ
กัดต่อยถีบเหมาะกับเธอเหมาะไม่เขาเลือกคนไม่ผิด
เรียกว่าหนูเป็นคนหน้าฟัด
<laughs> โอเคโอเคโอเคทั้งเรื่องสวยครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนประกวดดาวนพมาศ
ใช่ค่ะนี่คุณอาดูจบแล้วเหรอคะเนี่ย
นี่ผมบอกคนดูก่อนเลยนะเฮ้ยคุณผมไม่ได้เอาผมทำงานพวกคุณผมไม่ดูได้ไง
โอ
ผมจะมานั่งเทียนอยู่ไง
้ โอ้
ทั้งเรื่องสวยอยู่อย่างเดียวตอนประกวดนางนพมาศ
ถูกค่ะ
แต่พอใครเห็นซีนนั้นนะต้องแบบ โอ้โห เฮ้ยมันสวยจริงนะซีนนั้นนะ
สวยค่ะ สวยค่ะ
อุ้ยแต่แล้วยอมรับเลยยอมรับเลยนะไมกี้
ค่ะ
เป็นพระเอกของหนูเป็นไงบ้าง
ใช่ เขาเป็นหนุ่มเหนือหนุ่มลำปางค่ะแล้วก็เล่นละครเรื่องแรกเลย คือเขามีความแบบตั้งใจอยู่แล้วในการทำงานใช่
สุ ด
แล้วก็พร้อมเปิดรับอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น รับคำติเตียนจากป้าแจ๋ว
ซึ่งป้าแจ๋วตีเตียนซะสนุกเลยโอเค
สนุกเลยค่ะ ก็
แต่เขาตั้งใจนะ
เขาตั้งใจมากค่ะ
มาเต็มร้อยอ่ะคือให้หมดละร้อยให้ร้อย
ถูกค่ะ ใช่แล้วคือ
รู้ไหมผมเห็นเขาแล้วนึกถึงใครรู้ป่ะ
ถึงใครคะ
เจมส์จิ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ได้พูดดูกันไปเรื่อยๆ
จริงค่ะจริงค่ะ
เจมส์จิมาแรกๆก็ใสสุดติ้งอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เจมส์จิก็ยังใสอยู่เลยนะ
จริงค่ะ
พระเอกบ้าอะไรไม่รู้ใสขนาดนั้นได้แล้วยังคงความใสแล้วยังเล่นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
แต่ว่าเขาสู้คุณอาไม่ได้นะคะ ว้าว
อันนี้ถึงได้บอกนะครับว่าในเรื่องไปดูเถอะครับมันแจ่มแจ๋จริงๆเลยนะมันสู้กันตลอดเวลาความสนุกอยู่ตรงไหนคะของหนู
ความสนุกของหนูหนูว่ามันความเป็นถึงพริกถึงขิงค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะเป็นเด็กที่แบบว่าใส่หมวกทอมบอยตลอดเวลา แต่ฉากแรกที่เปิดตัวนี่คือปากประกบเลยนะคะ
นี่ไม่อยากจะพูดนี่คนที่สองนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นลออจันทร์เมื่อกี้เรารู้ไปแล้ว
ค่ะ
ลออจันทร์เป็นไงลออจันทร์ก็จะเป็นแบบลออจันทร์จริงๆมาพอขวัญฤทัยจะเป็นอย่างนี้มาคนที่สามนะครับใจทมินนะครับ
ใจพิสูจน์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับใจพิสุทธิ์นะครับ
โอ้โหอันนี้เรื่องเปลี่ยนเลยนะถ้าใจทวิน
แหมผมคิดมุกนี้มาตั้งนานเลยนะใจพิสุทธิ์เป็นไงครับ
ก็ใจพิสุทธิ์จะเป็นเรื่องรักใสๆอยู่ในรั้วโรงเรียนค่ะ เนื่องจากว่าตัวใจพิสุทธิ์เนี่ยเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยคือเขาเป็นตำรวจที่เหมือนกับว่ารับเด็กมาเลี้ยง แล้วก็เลยพาเด็กเข้ามาในโรงเรียนเราก็เลยได้เจอกัน แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะคือเขาเคยเจอกันในวัยเด็กอยู่แล้ว แต่เป็นแบบความรักที่เหมือนแบบ ตัวใจพิสุทธิ์อ่ะโดน รณจักรแกล้งเขาก็เลยเป็นแบบเกลียดฝังใจมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นความรักแบบพ่อแง่แม่งอนแบบน่ารักอยู่ในโรงเรียนอะไร feel นั้น
เข้ากับพระเอกคือ
เทศไมรอนค่ะ
เป็นไง
ใหม่แกะกล่องเลยค่ะคนนี้
นี่เนี่ยความสนุกอยู่ตรงนี้เข้ากับพระเอกเป็นไง
ก็สนุกค่ะ คือเนื่องจากว่าเทศอ่ะเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเขาแบบมีความแบบเปิดรับในทุกๆอย่าง แล้วก็มีความแบบพยายามมากๆ คือเห็นว่าคือตอนแรกอ่ะเทศอ่ะจะเป็นลูกครึ่งแล้วเขาก็พูดภาษาไทยไม่ชัด แต่เห็นพัฒนาการในกองจนแบบตั้งแต่คิวแรกจนคิวสุดท้ายค่ะ
ยังพูดไม่ชัดเหมือนเดิม ไม่ใช่ดีขึ้นดีขึ้น
พูดชัดแล้ว
ดีขึ้นค่ะ ดุจ
ดุจอัปสรค่ะ
นี่
รับบทเป็นดุจอัปสรค่ะก็เป็นลูกของหม่อมหลวงวิไลลำพาเรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับประมาณว่ารักต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
จริงๆไม่มีคนที่มีความฝันอยากจะใช้ชีวิตแบบของตัวเองใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มีไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแต่แม่
ก็คือต้องการให้ไปแก้แค้นจุฑาเทพ
นี่ไง แม่ต้องการให้ไปแก้แค้นในพวกจุฑาเทพไม่ได้เพราะทำให้เธอผิดหวังมา
ใช่ค่ะ
แล้วไง
ก็ เป้าหมายเราอีกคนนึงแต่เราดันกลับไปรักอีกคนนึง
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ค่ะ
เศร้าเศร้า ในเรื่องมันต้องต่อสู้กับตัวเอง
ต่อสู้กับตัวเองมากๆใช่ค่ะ
เยอะมากนะ ไอซีนของเธอนี่มันได้ความรู้สึกจริงๆนะไอคนคนหนึ่งที่แบบว่าคำสั่งก็รับมาแม่ก็รักนะแม่ก็รัก
แม่ก็รัก
อยากจะแก้แค้นให้แม่แต่ไออีกคนหนึ่งก็น่ารักนะ
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> เล่นกับใคร
ค่ะเล่นกับกองทัพพีค่ะ
เป็นไง
สนุกมากแล้วก็เป็นคนที่ส่งอารมณ์ให้ได้แบบดีมากๆเลยค่ะซึ่งซีนที่หนูเข้าส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่โอเคที่ไม่โอเค
เอาเลยยังไงอ่ะ
รักแต่บอกไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นไงเพราะฉะนั้นดูไงก็จะมีความเพลิดเพลินและความสนุกจริงๆในตรงนี้นะคะแล้วมาสุดท้ายตรงนี้แล้วครับพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ รับบทเป็นชีวันค่ะ คือชื่อเรื่องชื่อว่าชื่อพรชีวานแต่ว่าตัวหนูเนี่ยชื่อว่าชีวันค่ะ
พรชีวัน ชีวัน เป็นไง
ก็ ในเรื่องก็คือเริ่มแรกเลยก็คือโดนคำสั่งจากทวดอ่อนค่ะ ให้จับคู่เป็นเหมือน Cupid love ให้กับคุณสลุตกับพรชีวาค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายจับไปจับมากลายเป็น
จับเอง
หลงรักกันเองค่ะ
นั่นน่ะในเรื่องในทั้งหมดเนี่ยเราเป็นแม่บ้านที่สุดเลยใช่ไหม
ก็ปัดกวาดเช็ดถูค่ะคือบ้านที่คุณหญิงคุณนายทุกท่านได้อยู่กันก็คือหนูปัดกวาดเช็ดถูเองค่ะ
ทั้งวันนะ จริงๆทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้ค่ะ
ทำเป็นเหรอ
ก็ทำเป็น
หน้าตามันไม่ฟ้องเลยว่ะหน้าตามันไม่ฟ้องเลยว่าจะทำเป็น
ทำเป็นค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อย สมมติตัวถ้าชีวันเขาทำเนี่ยเขาอาจจะทำแบบครึ่งชั่วโมงเสร็จ แต่หนูอาจจะใช้เวลาแบบ 45 นาทีหรือครึ่ง
อ๋อเขาทำเก่ง
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเขาจะเซียนค่ะ
ในเรื่องเขาเก่ง
เขาจะคล่องตัวมาก
ใน เรื่องเธอเท่มากเลยนะใส่แตะ
<laughs> ขอบพระคุณคุณอาค่ะ
เท่มากเลยคนอื่นก็แต่งตัวเธอใส่แตะใส่เสื้อยืด
เราฉีกค่ะ เราฉีกกฎนางเอก
ใส่เสื้อยืดใส่แตะ
ใช่ใส่เสื้อยืดลายสกอตบ้าง
และพระเอกของเธอก็รัก ต่างวัย
ใช่ค่ะก็
โอ้โห
คุณสรุตเขาก็จะมีความแบบเป็นท่านทูต
ใครเล่นเป็นสรุป
พี่เก้านพเก้าค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะช่วงแรกๆก็ด้วยความที่เราเพิ่งเคยเจอกันเรื่องแรกก็จะต้องปรับกันก่อนในช่วงแรกแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นก็เล่นแล้วก็สนุกดีค่ะ
ของหนูถ่ายทำที่ไหนบ้าง
มีที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะแล้วก็ประเทศไทย
ว้าว
มันแสวตรงนี้แล้วค่ะ นี่อยู่แต่ป่า
อีแจ๋วอีแจ๋วอีแจ๋วไปสวิตเซอร์แลนด์
อยู่ทำไมเราไม่ไป
อีแจ๋วไปสวิตเซอร์แลนด์
ทำไมเราไม่ไป
ไม่เป็นไรนะเราเอาอากาศมาเผื่อทุกคนแล้ว
โอ้โหขอบใจมากแจ๋วนี่ไปสวิตเซอร์แลนด์ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่
ที่ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทย
ที่ค่ะ
ฉากไหนประทับใจที่สุด
เป็นฉากที่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะมันเป็นฉากที่
ดูดิเดี๋ยวมาตอกย้ำพวกเธอ
ตอกย้ำ ไม่เป็นไรเราอยู่ป่าก็ได้
นอกจากไม่ได้ไปแล้วยังมีความประทับใจอีกด้วย
แต่ว่าเอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ
โอ้โหดูดิ ถ้าเธอฝากไว้นี่อีกนิดเดียวนะพวกนี้มันจะลุมตบเธอเลยนะโอเคโอเคอ้าว
ค่ะ ค่ะก็เป็นฉากที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นฉากที่หนูจะต้องถูกส่งกลับไทยค่ะ
ครับ
ถูกส่งกลับที่ประเทศไทยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราไม่อยากกลับเลยนอกจากตัวชีวันไม่อยากกลับแล้วพีพี ปุญญ์ปรีดีก็ไม่อยากกลับเหมือนกัน
นั่นเลย
มันเลยทำให้ บรรยากาศที่เราถ่ายทำกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเราอยู่กับทีมงานนักแสดงทุกคนเป็นเวลาที่แบบค่อนข้างยาวนาน
อุยตายนะหน้าหมันไส้จริง
เหรอ
หน้าหมันไส้มากเลยครับ
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
มิ้นครับมิ้นนั่งอยู่ให้ใครตบได้เลยนะครับ
เหมือนพูดอะไรไปก็แบบ
ผิดหมดเลยครับผิดหมดเลยครับ
ผิดหมดเลย ค่ะก็รู้สึกแบบมันประทับใจมาก
สวยไหมครับฉากที่ถ่ายมาสวยไหม
สวยมากค่ะแล้วยิ่ง
สวยมาก อยากให้ดู
ทีมงานถ่ายมาก็สวยยิ่งกว่าตาเห็นอีกก็เลยอยากให้ดูมากๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมคุณถ่ายทำที่ไหนบ้าง
ที่ไทยหมดเลยค่ะ
หมดเลยโถเด็กไทย
ไม่เป็นไรนะ
เด็กไทย
<laughs> มิ้ นถ่ายทำที่ไทยหมดเลยฉากไหนที่ชอบประทับใจมากๆเลยครับ
จะ spoil ไหมคะเนี่ย
ไม่ spoil เอานิดเดียวนิดเดียวไม่ spoil
ก็เป็นฉากที่คุณแม่เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ยอมตัดสินใจทำเพื่อลูกจริง
โอเคนั่นคือฉากที่เล่นกับแม่และสุดท้ายเราสามารถเปลี่ยนหรือสามารถทำความเข้าใจกับเขาได้ฉากนี้ต้องดูใช่ไหม
ๆต้องดูค่ะ
ต้องดูเพราะว่าได้น้ำตา ได้อารมณ์อย่างสุดๆโดยที่เจ้าตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้ขนาดนี้จริงไม่จริงแต่พอเล่นผ่านไปแล้ว มันเหมือนปลดล็อกไหม ปลดล็อกการแสดงไหม
ปลดล็อกโล่งมากเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมปลดไหม มันเหมือนปลดล็อกการแสดงของผู้หญิงคนนี้ไปเลยนะครับมันมิ้นมันกลายเป็นมิ้นใหม่เลยนะท่านผู้ชมมันเป็นมิ้นที่แบบเฮ้ยต่อไปจะเจอกับอะไรก็จะได้ขึ้น
อ่า
ต้องดูถูกไม่ถูก เห็นพูดนี่จะร้องเลยเห็นไหมใช่ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ฮะโอเคครับไปตอนนี้อุ้มอ่ะ อุ้มครับถ่ายทำที่ไหนบ้าง
ถ่ายที่ไทยค่ะแล้วก็ร้อนด้วยค่ะ
ว้าวมันโอ้โหพวกชีวิตนะร้อนด้วยถ่ายที่ไทยแล้วก็ร้อนด้วย
ตอกย้ำคนข้างหลัง
ฉากไหนประทับใจที่สุดครับ
หนูขอเป็นฉากที่สวนสนุกแล้วกันค่ะ
ครับ
คือ ตอนในบทอะค่ะมันต้องเป็นฉากที่ตัวใจพิสุทธิ์กับรณจักรอะไม่กลัวรถไฟเหาะไม่กลัวไวกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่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 แต่
แต่ปรากฏว่าคือพาเด็กๆไปด้วยเด็กๆอะไม่กลัวในชีวิตจริงนะคะเด็กๆไม่กลัวแล้วเป็นหนูสองคนที่นั่งกลัวกันอยู่
ที่กลัวที่สุดที่กลัวแต่ในเรื่องต้องไม่กลัว
ใช่ ในเรื่องต้องไม่กลัว
จึงประทับใจมากๆแต่เล่นละครเรื่องนี้สนุกไหมอุ้ม
จึงประทับใจมากค่ะ สนุกมากค่ะ
สนุกมาก
ใช่ค่ะ
อุ้มจริงๆละครของอุ้มเป็นละครที่สนุกนะเป็นละครที่น่าดูจริงๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนึงที่อยากจะบอกให้ผู้ชมรู้มาที่หนูบ้างค่ะสำหรับหนูญดาเป็นไงบ้างคะถ่ายที่ไหนบ้าง
ค่ะ คุณ
ย้ำต่อ
ย้ำต่อค่ะย้ำต่อไทยล้วนๆ
แถวแถว หนองแขมช่องสามอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่เป็นไทยล้วนๆที่มีความสุขไหมล่ะ
มีความสุขมากสุดๆค่ะ
ดูตาก็รู้เนี่ยทำมาตาโตใส่นะ นึกว่าทำตาแล้วคนอื่นจะเชื่อมีความสุขมาก ทางไหนประทับใจที่สุดคะ
คือในเรื่องเนี่ยหนูจะเป็นแม่ค้าค่ะ ผูกปิ่นโตขาย
โอ้นี่เขาเลือกคนถูกเขาเลือกคนถูก
หนู <laughs> หนูเป็นแม่ค้าค่ะแล้วก็มันจะต้องมีฉากที่หนูเนี่ยทำผัดผักบุ้งไฟแดง
อันเนี่ย
แล้วด้วยความที่เป็นป้าแจ๋วชอบความ realistic จะต้องสมจริงไฟจะต้องพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วตัดภาพไปที่หนูอยู่ที่บ้าน
พุ่งขึ้นมา
ไข่ดาวก็ไม่สุกนะคะไม่ไข่ต้มก็ยังกินไม่ได้แต่หนูต้องทำผัดผักบุ้งไฟแดงที่ไฟลุกแต่หนูทำได้ค่ะผ่านมาได้
ใช่ นั่นนะเด็ก นี่
ขนแขนหนูไหม้ไปนิดหน่อย
เพื่อการแสดงทำได้ทุกอย่างแต่เป็นอะไรที่สนุกครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับว่าเวลาที่ดูเธอทั้งเรื่องจะเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นผมใส่หมวกค่ะ
ไม่เห็นผมสักเส้นนะครับไม่เห็นไม่ใช่เพราะไฟไหม้นะครับเป็นเพราะตามบทบาทแต่เป็นละครที่สนุกนะ
ตามบทบาท ใช่ค่ะ
ของหนูถ่ายที่ไหนบ้างครับ
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยนะครับ
ไม่ชัดนิดนึง
ไม่ชัดแต่ประเทศไทยที่ต้องพูดทั้งฝรั่งเศสทั้งเยอรมันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ทั้งในเมืองแล้วก็ในป่าแบบจริงจังเลยค่ะ
เพราะเธอต้องออกป่าตลอดของเฮ้ยแต่ของเธอตื่นเต้นนะ
ใช่ค่ะเป็น ตื่นเต้นค่ะ เป็นละครแนวแฟนตาซีค่ะ
สนุก
เราจะได้เจอกับ
ใครไม่รู้แล้วออกตอนแรกด้วยนะ
ใช่
แล้วคนดูเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยดวงใจเทวพรหมเฮ้ยทำไมแบบไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดมันไล่ไปไล่ไป
<laughs> ทำไมฉีก ใช่ค่ะ มันจะค่อยๆไป
ประทับใจฉากไหน
ตอนที่พระเอกรู้ความจริงค่ะว่าเราเข้ามาทำอะไรในห้างของพระเอก
อันนี้ประทับใจมาก
ก็คือถ้าได้ดู
ปะทะอารมณ์ครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นซีนแบบน้ำตาแตก
ปะทะ
สุดๆ
โอ้โหท่านผู้ชมคำถามนี้คำสุดท้ายละ ทำไมต้องดูละครเรื่องนี้ทำไมจะต้องดู ดวงใจเทวพรหมทำไมต้องดูลออจันทร์
ก็เป็นละครที่ไม่ว่าจะเป็นตัวหนูเองที่ได้รับมอบหมายค่ะ ตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากให้ละครเรื่องนี้ออกมาดี แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นละครที่ทุกคนรอคอยกันมานาน แล้วก็อย่างที่คุณอาบอก มันเป็นโชคดีของพวกหนูมากๆมากๆค่ะ
มันเป็นบุญของคุณ ครับ ทำไมต้องดูขวัญฤทัย
เป็นโปรเจกต์ที่รอกันมา 9-10 ปี
ถูก
มันนานมากๆค่ะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่หนูว่าทุกคนค่อนข้างให้ความคาดหวังแล้วก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้
แล้วคนดูจะได้เห็นอะไร
คนดูจะได้เห็นความประทับใจและไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมาก ทำไมต้องดูใจพิสุทธิ์
สำหรับอุ้มแล้วอุ้มรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำดีๆที่เราเคยมีกันมาเมื่อ10 ปีที่แล้วตั้งแต่แบบรุ่นจุฑาเทพเราก็อยากให้ทุกคนมารับความทรงจำดีๆของพวกเราไปเหมือนกันเพราะว่าตลอดการถ่ายทำก็รู้สึกว่าทุกคนแบบ มีบ้านหลังเดียวกันที่ทำให้คนเราแบบผูกพันกันทั้งที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยค่ะแล้วก็พอมาได้อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยมันทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้มารับชมมิตรภาพนั้นผ่านทั้ง5เรื่องจริงๆค่ะ
แล้วทำให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่าพีพีมันหน้ามันไส้ขนาดไหนใช่ไหมดีมากครับดีมากขอบคุณมากครับทำไมต้องดูดุจอัปสร
ค่ะก็ อย่างที่ทุกคนบอกไปแล้ว แล้วก็เป็นเหมือนสำหรับแฟนๆจุฑาเทพด้วย แล้วก็เป็นบทสรุปของชีวิตใน ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของทั้งหมด
ของทั้งหมด
มันจะถูกมาคอนคลูดถูกมารวมกันถูกมา แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนในดวงใจเทวพรหม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องดูพรชีวัน
ค่ะ เพราะว่า คนดูจะได้เข้าใจว่าการต่อสู้
ว่าหนูหน้ามันไส้แค่ไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คนดูจะได้มาดูสวิตเซอร์แลนด์
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากทุกอย่างที่ทุกคนพูดมาแล้ว คนดูก็จะได้เข้าใจค่ะว่า การต่อสู้เพื่อความรักเนี่ยมันมีค่าแล้วมันก็มีความหมายมากแค่ไหน ถ้าคนสองคนรักกันมากพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและคำว่ารักต้องห้ามไปได้ค่ะ และที่สำคัญเรื่องนี้นะคะ มีตัวละครทุกคนอยู่ในเรื่องของหนูค่ะ เพราะว่าเป็นตอนปิดจบค่ะ ทุกคน
ใช่
ใครคิดถึงใครตอนไหนตั้งแต่ลออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรก็จะมาอยู่
ใจพิสุทธิ์
เห็นที่หนูหมดเลย
ที่ตอนหนูหมดเลยค่ะ
พวกเธอเนี่ยขโมยซีน ชัดๆเพราะว่าตอนที่ไปดูตอนที่เขามารวมที่เธอเป็นตอนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วทุกๆคนมันคิดถึงตอนแรกไงคิดถึงตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4พอมาอยู่รวมกันเสร็จทุกคน เข้าใจป่ะแต่มันเป็นการร่วมงานกันที่ดีที่สุดเป็นการร่วมงานที่ป้าแจ๋วตั้งใจที่สุดเป็นการร่วมงานที่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอย่างนี้หรือเปล่าผมพูดอย่างนี้ ระยะหลังค่อนข้างบ่อยนะฮะผมรู้จักทีวีดีว่าอะไรเป็นอะไรผมรู้จักดีว่าไอ้กลไกในการผลิตงานแบบนี้ยากแค่ไหนอยากให้ท่านมาพบกับความยากความลำบากความทุ่มเทความตั้งใจของคนทั้งหมดแต่เด็กพวกนี้นี่ ใสปิ๊งทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่เด็กใหม่หมดเลยนะฮะนี่ตัวใหม่ๆหมดเลยนะ แล้วดูพูดเนี่ย ถ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเดี๋ยวเชื่อผมเถอะครับผมไม่เคยเตรียมใครไม่เคยออกมาแล้วเตรียมเดี๋ยวเธอต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้นี่เขาพูดของเขากันเองนะฮะ มันเป็นสมองที่มีมันเป็นจิตใจที่มีและเป็นความงดงามที่พวกเธอแสดงออกและท่านจะได้เห็นทั้งหมดในดวงใจ เทวพรหมครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับทั้ง 5 ท่านนางเอกของผมจีน่า ญดา อุ้ม มิ้น และก็พีพีนะฮะขอบคุณจริงๆที่มาร่วมรายการกับผมและผมภาคภูมิใจในพวกคุณจริงนะผมดู teaser ดูการตัดต่อแล้วบางส่วนผมมีความรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เด็กพวกนี้มีความตั้งใจ อันนี้สำคัญสำหรับผมสำคัญจริงๆผมมีความตั้งใจแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แจ๋วเก่งว่ะ แจ๋วยังทำละครได้เก่ง
ใช่
อยากให้ท่านผู้ชมดู อยากให้ท่านได้เห็นเลยนะว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะทำละครอย่างนี้ขึ้นมาในยุคสมัยนี้แต่เขาทำได้ และนี่คือสิ่งที่ช่อง 3 อยากมอบให้กับท่านจริง ๆ ครับ ดวงใจเทวพรหมครับ ขอบคุณครับ